ถ้าผมได้เป็นนาคหลวง ผมจะเรียนประโยคสิบประโยคสิบประโยคไตรปิฎกในไตรปิฎกในไตรปิฎกในตัว ถ้าผมได้เป็นนาคหลวง ผมจะเรียนประโยคสิบประโยคสิบประโยคไตรปิฎกในไตรปิฎกในไตรปิฎกในตัว ถ้าผมได้เป็นนาคหลวง ผมจะเรียนประโยคสิบประโยคสิบประโยคไตรปิฎกในไตรปิฎกในไตรปิฎกในตัว ถ้าผมได้เป็นนาคหลวง ผมจะเรียนประโยคสิบประโยคสิบประโยคไตรปิฎกในไตรปิฎกในไตรปิฎกในตัว ถ้าผมได้เป็นนาคหลวง ผมจะเรียนประโยคสิบประโยคสิบประโยคไตรปิฎกในไตรปิฎกในไตรปิฎกในตัว ถ้าผมได้เป็นนาคหลวง ผมจะเรียนประโยคสิบประโยคสิบประโยคไตรปิฎกในไตรปิฎกในไตรปิฎกในตัว
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรปัญญาจารย์ ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง กราบแทบเท้าพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ผู้มาร่วมมุทิตาในวันนี้ กราบถวายมุทิตาจิตแด่หลวงพี่ประโยคเก้าหลวงพี่นาคหลวงไอดอลของกับผมทุกรูปครับ เจริญพรคุณโยมมหาเศรษฐีผู้หน้าใส ใจบุญหนุนนำค้ำจุนพระพุทธศาสนาทุกท่าน
สาธุ
กระผมสามเณรทิติพงษ์แซ่เจงชื่อเล่นชื่อกายครับ กระผมสามเณรทิติพันธ์แซ่เจงชื่อเล่นชื่อก๊อฟครับ พวกเรามีหน้าตาหล่อที่เหมือนกันน้ำเสียงเพราะก็เหมือนกันไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงได้ครับ กระผมเป็นพี่แต่ผมเกิดหลังกระผมเป็นน้องแต่ผมเกิดก่อน พวกเราเป็นฝาแฝดพันเตียไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องเชียร์ไม่ต้องชมไม่ต้องจี้รู้หน้าที่ดีครับ
สาธุ
พวกเราสร้างบารมีกันเป็นทีมมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ พอลงมาเกิดปุ๊บ ก็รีบมาทางลัดเลย แวบมาวัดออกบวชกันเลยครับ อยู่บ้านนานอาจจะเสียการงานพระศาสนา ออกบวชเลยดีกว่าจะได้มาตั้งใจศึกษาพระบาลี และก็ตั้งใจว่าจะเป็นนาคหลวงฝาแฝดตามหลวงพี่นาคหลวงด้วยครับ
สาธุ
ช่วงนี้เป็นเทศกาลเข้าพรรษาพรรษานี้อย่าลืมนำสิ่งที่ดีเข้าสู่ชีวิตไม่ว่าจะเป็นสุขภาพความรักครอบครัวและสิ่งที่ดีที่สุดก็คือบุญกุศลดังพระบาลีที่ว่า ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินังเพราะบุญเป็นที่พึ่งจะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติและอย่าลืมสโลแกนที่ว่างดเหล้าเข้าพรรษานะครับ เซ็งเครียดเบื่อกุมอกหักรักคุด เหล้าไม่ใช่ทางออกสามเณรห่วงใยคุณโยมทุกท่านอยากจะให้คุณโยมทุกท่านปลอดภัยทั้งภพชาตินี้และภพชาติหน้าชีวิตจะได้สะอาดบริสุทธิ์ประดุจทองคำทวีชัยห้าครับ
สา ธุ
หลวงพ่อธรรมชโย ท่านให้ความสำคัญมากกับการแสดงมุทิตาจิตแด่หลวงพี่ประโยคเก้าพวกเราเมื่อรู้อย่างนี้เลยขออนุญาตพระอาจารย์มากล่าวความในใจ ในงานนี้สักห้านาที ท่านบอกว่างั้นยกเวทีให้เลยแต่อย่าให้เสียชื่อพระอาจารย์นะ งั้นเรามาเริ่มกันดีกว่าครับ วันนี้วันดีสุดๆได้ยินก็เป็นบุญหู ได้ดูก็เป็นบุญตา ได้ร่วมตังมาก็เป็นบุญตัว พระสาพะท่านว่าสมนานันจะทัศนังเอตัมมังคารมุตตมังการได้เห็นสมณะเป็นมงคล เป็นทัศนานุตตริยะการที่พระมหาเถรานุเถระได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมชาวพระธรรมกายทั่วโลกอย่างมากมาย และได้แสดงความยินดีกับพระลูกพระหลานที่จบประโยคเก้าในวันนี้และเป็นวันที่ดีสุดๆเพราะเป็นวันที่พุทธบริษัททั้งสี่ได้มาสั่งสมความดีร่วมกันครับ
สาธุ
จะมีภาพใดในโลกนี้ที่จะงดงามไปกว่าภาพแห่งการทำความดีเพราะภาพแห่งการทำความดีนั้นย่อมจะเป็นแรงดลบันดาลใจให้กับผู้มีบุญทั้งหลายได้สั่งสมความดีต่อไปเรื่อยๆครั้งแล้วครั้งเล่าไม่มีที่สิ้นสุดประดุจคลื่นในมหาสมุทรลูกแล้วลูกเล่าที่ซัดเข้าหาฝั่งดังนั้นขอให้คุณโยมทุกท่านได้ปรบมือให้กับตัวเองที่เป็นส่วนสำคัญของภาพแห่งการทำความดีในวันนี้ครับ เมื่อพูดถึงงานมุทิตาก็ต้องพูดถึงสำหรับสุดยอดแชมป์สำนักเรียนอันดับหนึ่งที่ได้เรียนทำเก้าประโยคมากที่สุดในปีนี้ เป็นสุดยอดสำนักเรียนที่ เรามอบมงซ้ำๆกันมาหลายปี จนทุกท่านในที่นี้อาจจะคุ้นหูและเชื่อว่าน่าจะจำกันได้ขึ้นใจ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมดสามตัว
อ่านอ่านอ่าน
ได้แก่สำนักเรียนวัดโมรีโลกายารามครับ
สาธุ
ทั้งเก่งและดี สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค และเป็นนาคหลวงถึงสิบลูก และเป็นทั้งแชมป์ทุกประโยค รวมกันมากที่สุดในประเทศไทย แบบนี้ไม่เรียกว่าแลนสไลด์ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าอะไรแล้วครับ ได้มาด้วยฝีมือล้วนๆ ไม่มีรายชื่อเขย่งแน่นอนครับ
สาธุ
สามเณรอยากจะขอเป็นกำลังใจให้ทุกสำนักเรียนเอาหลวงพี่วัดโมลีเป็นไอดอลไม่ต้องขยักขย่อนแต่ให้ขยับขยายการสอบยกชั้นพระบาลีให้ได้ทั่วประเทศไปเลยครับ
สาธุ
เอ๊ะน้องเณรครับเราเชียร์ขนาดนี้คุณโยมจะสงสัยไหมว่าทำไมเราต้องศึกษาพระบาลีทั้งที่พระไตรปิฎกที่เป็นภาษาไทยก็มีอยู่แล้วสามารถหาอ่านได้ทั่วไป คุณโยมก็ต้องสงสัยสิครับแต่น้องเณรอยากจะถามพี่เณรกลับเหลือเกินว่ารู้จักแอป จี พี เอส ไหมครับ ก็ต้องรู้จักสิครับเคยได้ยินเหมือนกันว่าแอปนี้ก็พาเข้าป่าเข้าดงหรือลงคลองก็มีครับก็นั่นสิครับแต่ถ้าเรารู้วิธีการดูแผนที่ด้วยตัวเองแล้วไม่ต้องพึ่งพาแอปอย่างเดียวโอกาสที่จะเจอประสบการณ์เข้าป่าเข้าดงหรือลงคลองก็จะลดน้อยลงถูกต้องใช่ไหมครับถูกต้องครับก็เหมือนกันครับถ้าขาดการศึกษาพระบาลีแล้วโอกาสที่จะเข้าใจธรรมะผิดก็สูงมากเลยนะครับแล้วก็จะสอนผิดตามไปด้วยคนประพฤติตามก็จะทำผิดไปด้วยที่จริงแล้วกว่าจะได้ธรรมะมานั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องสละชีวิตมานับภพนับชาติไม่ถ้วนจึงไม่อาจที่จะให้ธรรมะผิดเพี้ยนแม้แต่พยางค์เดียวได้ผู้ที่ศึกษาพระบาลีจึงมีคุณค่ามากอย่างนี้ไงล่ะครับเพราะท่านคือผู้ทรงจำและนำไปปฏิบัติชี้หนทางในการดำเนินชีวิตให้กับชาวโลกไปสู่สวรรค์และพระนิพพานได้ถูกต้อง
สาธุ
น้องเณรพูดได้ดีแล้วครับแต่พี่เณรขอเสริมอีกนิดเดียวว่าพระพุทธศาสนาต้องมีสามปอคือปริยัติปฏิบัติปฏิเวทพระเณรปฏิเสธไม่ได้ครับ
สาธุ
เยี่ยมไปเลยครับ ถ้าพี่เนนตื่นตัวที่จะให้ได้สามปอแบบนี้แล้ว ถือว่าเป็นสามปอที่แท้ทรู ต่อไปสังฆมณฑลจะตื่นตาม และหันกลับมาเอาใจใส่ในการศึกษาพระบาลี ก็จะค่อยๆขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านและทั่วโลก
สาธุ
พี่เนนได้ฟังน้องเนนแล้วก็พอจะนึกภาพออกตามได้บ้างครับเพราะปัจจุบันเห็นคนยุคใหม่ตั้งคำถามขึ้นมามากมายกับการใช้ชีวิตเช่นเราควรใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อย่างไรในโลกนี้นั่นก็แสดงว่าชาวโลกยังไม่รู้ว่าจะหาความสุขที่แท้จริงมาจากที่ไหน
จริงครับ แสดงว่าชาวโลกกำลังโหยหาความสุขที่แท้จริง ซึ่งทุกๆคำถามก็มีคำตอบอยู่ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่หลวงพี่ประโยคเก้ากำลังศึกษาอยู่ในตอนนี้ไงล่ะครับ
สาธุ
พี่เนนเห็นด้วยกับน้องเนนเป็นอย่างยิ่งครับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีๆแบบนี้ไม่ควรจบในยุคของเราที่หลวงพี่ประโยคเก้าทำแล้วทำอยู่ทำต่อก็ขอให้ทำต่อไปนะครับ
สาธุ
ก็นั่นสิครับ จบประโยคเก้าเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีเท่านั้น เพราะต่อไปต้องมารับภาระพระพุทธศาสนาทั่วโลก ไม่ใช่แค่ณตอนนี้ แต่ต้องกุยทางให้พระพุทธศาสนาที่ยืนยาวอยู่คู่โลกไปอีกตราบนานเท่านาน
สาธุ
เอ๊ะน้องเน่งครับและถ้าเราจะให้พระพุทธศาสนายืนยาวอีกตามนานเท่านานจะต้องทำอย่างไรครับ
โอ้โห ปัญหาง่ายๆแบบนี้ น้องเนคงไม่ต้องตอบเองแล้วล่ะครับ คงต้องให้หลวงพี่ประโยคเก้าท่านเป็นคนตอบ เพราะท่านจะเป็นผู้นำรุ่นใหม่ไฟแรง ที่จะรักษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ยืนยาวอยู่คู่โลกตลอดกาล
สาธุ
น้องเนนพูดซะตัวเองดูดีเลยนะครับแต่พี่เนนขอเสริมอีกนิดเดียวว่าพระมหาเถรานุเถระผู้นำรุ่นเก่าผู้มากไปด้วยประสบการณ์และปฏิภาณสูงส่งส่งเสริมอีกแรงสองประสานงานรวมกันธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มหาบุรุษผู้เป็นสุดยอดแห่งจักรวาลก็จะยืนยาวอยู่คู่โลกไปอีกตราบนานเท่านานคุ้มค่ากับยี่สิบอสงไขยกาลที่ท่านทรงเอาชีวิตเป็นเดิมพันสร้างบารมีหวังจะนำพาสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์และไปสู่ฝั่งพระนิพพานได้ถูกต้อง
พวกกระผมเชื่อเหลือเกินว่าพระเถรานุเถระและหลวงพี่ประโยคเก้าทุกรูปรักพระพุทธศาสนาอย่างแน่นอนมีศรัทธาที่มั่นคง และหวังจะเอาความสุขอันเกิดจากรสพระธรรมไปสู่จิตใจของมวลมนุษยชาติทุกๆคนที่ใดมีมนุษย์ที่นั่นสามารถมีผู้บรรลุธรรมได้ครับ
สาธุ
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดสามเณรอยากจะขอเชิญชวนโยมท่านเปล่งเสียงพร้อมกันสามครั้งให้ดังไปถึงสวรรค์เพื่อแสดงพลังแห่งพุทธบริษัทว่า พุทธบริษัทสี่ ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว
คุณโยมพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ศูนย์ เจ็ด สอง
พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว
สำหรับตัวผู้พูดเองปีนี้ก็อายุสิบสองปีแล้วครับอีกไม่กี่ปีก็จะจบประโยคเก้าแล้วสามเณรอยากจะขอทำหน้าที่เป็นกำลังของพระพุทธศาสนาเหมือนหลวงพี่ประโยคเก้าทุกรูปครับ
สาธุ
และเมื่อพวกเราจบประโยคเก้าแล้วจะไม่รอช้าจะศึกษาประโยคสิบต่อทันทีครับ ประโยคสิบนะครับประโยคสิบ
เก้าประโยคในตำราศึกษาแล้ว ถึงเวลาเสาะหาแก้วทางมรรคผล ประโยคสิบต้นตำรับพระในตน ปฏิเวทจิตหลุดพ้นวังวนมาร
สุดท้ายนี้พวกกระผมพร้อมทั้งทีมงานทั้งสองข้างอยากจะบอกกับหลวงพี่ประโยคเก้าทุกรูปว่าพระพุทธศาสนาจะก้าวไกล หลวงพี่ประโยคเก้าจะต้องก้าวไปด้วยกัน
ตราบใดที่พระพุทธศาสนายังไปไม่สุด หลวงพี่ประโยคเก้าจะไม่หยุดทำหน้าที่ จะร่วมมือร่วมใจกันทำความดีเพื่อพระพุทธศาสนาที่ยืนยาวอยู่คู่โลกตลอดกาล
สาธุ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรปัญญาจารย์ ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง กราบแทบเท้าพระเถรานุเถระ และหลวงพี่ประโยคเก้าทุกรูป เจริญพรคุณโยมมหาเศรษฐี คู่บุญ พระพุทธศาสนาทุกท่าน
สาธุ
ถ้าผมได้เป็นนาคหลวง ผมจะเรียนประโยคสิบ ถ้าผมได้ประโยคเก้า ผมก็จะเรียนประโยคสิบ เรียนพระไตรปิฎกในตัว เรียนพระไตรปิฎกในตัว เรียนพระไตรปิฎก เรียนพระไตรปิฎก เรียนพระไตรปิฎกในตัว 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 เรียนพระไตรปิฎกในตัว